ไร่ นะ นี่มีเจ้าภาพมาแล้วนะพี่เจ้าหน้าที่เดี๋ยวขอบาทั
สวัสดีครับผม คร บ
ขอบาทก็แล้วกัน ถือว่าวันนี้เราร่วมถวายที่ดินหลวงปู่คนละ1 ไร่เด้อ 10 บาทก็ได้20
สาธุ เยอะมากครับ
บาทก็ได้100 200 1,000 2,000แล้วแต่ นะเนี่ยพี่เขาร่วมมานะครับคุณนันทนา
องค์ปู่ยังไม่ได้ออกมานะครับ
โบ ราณรัตน์นะครับและครอบครัวเขาใหญ่ปากช่องบุรีรัมย์นะครับถวาย
บรรยากาศนะครับ
ซื้อที่ดินอนุโมทนาสาธุ 2,000 บาทครับสาธุขอให้ปัจจัยนี้จงกลายเป็นปัจจัยที่เป็นมหาสะท้อน
เยอะมากครับ
ขอให้ย้อนกลับมาหาพวกเราร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าด้วยเถิน สาธุสาธุเอา ปัจจัยออกมาแล้วก็อธิษฐานเหมือนผมพูดเมื่อกี้นะ ปัจจัยขอให้เป็นมหาสะท้อน
ฉันภัตตาหารอยู่นะครับ
อ๋อของพระอาจารย์สาธุสาธุสาธุนะครับเนี่ยพระอาจารย์ท่านเป็นผู้สืบทอดเจตนารมณ์ขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีไม่เป็นไรครับ จะ ได้จ้า จ้าสาธุด้วยนะ จ้าจ้าสาธุสาธุ เดี๋ยวรอหลวงปู่ออกนะจ๊ะ จ้า ก็ อนุโมทนาบุญด้วยเอาบาทก็ได้เอาพานก็ได้เด้อ นะเดี๋ยวเราจะร่วมกันซื้อดินถวายหลวงปู่1 ไร่ นะ
เยอะมากครับ
โอ้ถวายซื้อดินพี่อะไรครับ คุณแม่หนูเวียงเยาวรักษ์นะครับร่วมซื้อดินถวายหลวงปู่ 10,000 บาทนะครับสาธุดั
สาธ
งๆสาธุสาธุสาธุ
ุ
เพิ่นว่าบุญนี่บ่มีไผปันแจก บ่ฮอนแยกออกใดคือไม่ภาคกลาง คือจังเฮากินเข่าผู้ใดกินนั่นก็อิ่ม บ่ได้ไปอิ่มทองทางคุณเพิ่นบ่กิน นะครับบุญนี่ใครทำคนนั้นได้เหมือนการเติมน้ำในตุ่ม เติมทุกวันวันละเล็กละน้อยเป็นการสะสมบารมีเป็นการสะสมบุญ นะทำบุญขอให้ทำด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นปัจจัย10 บาท20 บาท100 200แล้วแต่กำลังของเราให้ทำตามกำลังของเรา แต่ขอให้ทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆเหมือนการเติมน้ำในตุ่ม นะครับเหมือนการเติมน้ำในตุ่ม นะสาธุสาธุ ปัจจัยร่วมถวายแด่องค์หลวงปู่นะครับวัดป่าจำปาศิลาวาสนะครับ บ้านซอนะครับ วานอนนิวาสสกลนครสาธุนะครับอนุโมทนาบุญด้วยแล้วก็ นทประสาทนะครับ ร้อยตำรวจตรีหญิงจันเพ็ญ นันโทนะครับ พร้อมครอบครัวนะครับเนาะ คณะศิษย์นะครับ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยเด้อ เอาเจ้าหน้าที่มาตรงนี้ช่วยผมคนหนึ่งนะ มารับจตุปัจจัยจากพี่น้องเรานะครับ ทำไมผมถึงต้องบอกว่าถวายเงินมาก ถวายเงินน้อยถึงต้องอธิษฐานรู้ไหม ผมจะบอกความลับอะไรสักอย่างให้นะ หลวงปู่หมุน ณ บ้านจาน มีใครรู้จักหลวงปู่หมุน ณ บ้านจานบ้างครับ หลวงปู่หมุน ณ บ้านจาน หลวงพ่อเงิน ณ บางคลาน หลวงปู่ทองมา ถาวโร วัดท่าสี จังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่พิบูลรักษ์ อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี และมีเกจิอีกหลายรูปที่ผมไม่ได้เอ่ยนาม ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์สายสมเด็จลุนจากฝั่งลาว สมเด็จลุนจากฝั่งลาวท่านมีวิชาวิชาหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า วิชามหาสะท้อน วิชามหาสะท้อน
ขอขอบคุณ
และวิชาย่อแผ่นดิน อันนี้เป็นคำบอกเล่าบอกกล่าว